ถ้าเราใช้แรงแต่เราถอดผิดแนวการถอดไม่ออกนะคุณลุงนะนะผมนี่ผมก็ใส่ในบาร์ของคุณลุงครั้งแรก ก็เลยต้องมีการ learning กันหน่อยนะคุณลุงจะต้องไปลองดูว่าดึงแบบไหนออกเนี่ยดึงเฉียงมาให้นิดเงี้ย ปั๊บอ่าดึงเฉียงออกมาตาม part ของไอ้ตัวที่เขากลึงเอาไว้อะนะ สวัสดีครับผมหมอออยนะครับหลายคนก็คงจะรู้จักอยู่แล้วนะครับว่ารากเทียมหรือรากฟันเทียมเนี่ยคืออะไรนะครับรากเทียมเนี่ยครับนอกจากจะนำมาใช้เพื่อที่จะทดแทนฟันเพียงแค่ซี่เดียวนะครับแบบนี้นะครับ เรายังสามารถเอารากเทียมเนี่ยมาช่วยในการทดแทนฟันหลายๆซี่หรือแม้กระทั่งทดแทนฟันแบบทั้งปากพร้อมกันได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะดีไซน์นะครับให้ใช้รากเทียมกี่ตัวแล้วก็ใช้ฟันปลอมด้านบนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับวันนี้ผมมีตัวอย่างที่น่าสนใจอยู่สองตัวอย่างมาให้ดูนะครับตัวอย่างแรกนะครับก็คือการเอารากเทียมเนี่ยจำนวนแค่สี่ตัวนะครับมารองรับฟันปลอมทั้งปากโดยดีไซน์แบบนี้จะเป็นแบบพิเศษคือสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับข้อดีของมันนะครับ คือมันจะเป็นฟันปลอมที่มีขนาดเล็กนะครับวางอยู่บนแท่งโลหะทรงโค้งแบบนี้นะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะแท่งโลหะชิ้นนี้นะครับมันจะยึดอยู่บนหัวรากเทียมสี่จุดนะครับด้วยสกรูตัวเล็กๆ ปัญหาหนึ่งของฟันปลอมแบบ ดั้งเดิมนะครับก็คือมันจะต้องใหญ่แล้วก็คลุมเหงือกให้ได้มากที่สุดเพื่อกระจายแรงนะครับแล้วทุกครั้งที่เราเคี้ยวเนี่ยมันก็จะเกิดการถูกดอาหารแข็งๆเหนียวๆทำให้เกิดการเอ่อเกิดแผลที่เหงือกนะครับผม การแก้ปัญหาก็คือเรา เอาแรงทั้งหมดในการเคี้ยวเนี่ยส่งผ่านไปยังแท่งโลหะชิ้นนี้ แล้วส่งผ่านไปยังรากเทียมด้านใต้ซึ่งส่งผ่านไปยังกระดูกอีกทีนึงนะครับทำให้เกิดฟันปลอมที่มีขนาดเล็กนะครับแล้วก็ แรงบดเคี้ยวทั้งหมด ไม่ทำร้ายเหงือกนะครับจะเห็นว่ามีสี่จุดเนี่ยครับ ใต้จุดที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีรากเทียมอยู่สี่ตัวตามตำแหน่งนี้เลยนะครับ เมื่อรากเทียมมันยึดติดดีแล้วเนี่ยครับเราก็สร้าง แท่งโลหะรูปเกือกม้านี้ขึ้นมานะครับ นะโดยแท่งโลหะนี้จะมีหน้าที่เหมือนคานนะครับที่วิ่งไปบนเสาเข็มนะพูดอย่างนี้เหมือนการการสร้างบ้านนะครับพอเรายึดแท่งโลหะเนี่ยครับไปบน รากเทียมนะครับทั้งสี่ตัวแล้วนะครับผม เราก็จะได้หน้าตานะครับ เป็นแบบนี้นะครับอยู่ในปากของเรานะครับถึงแม้เราจะถอดฟันปลอมออกมาแล้วเนี่ยก็ยังคงเหลือแท่งแบบนี้นะครับอยู่ในปากของเรานะครับซึ่งคนไข้จะไม่สามารถถอดเองได้ที่บ้านนะครับจะเป็นหน้าที่ของหมอในการถอดออกมาเพื่อจะ service ทำความสะอาดเช็คความเรียบร้อยนะครับส่วนด้านในของฟันปลอมนะครับก็จะเป็นโลหะชนิดเดียวกันนะครับออกแบบให้มีความขนานนะครับของผนังมันทั้งสองด้านนะครับให้มันแนบไปตาม ด้านของโลหะชิ้นนี้นะครับนั้นการที่มันแนบกันขนาดนี้นะครับเวลาเราใส่เนี่ยมันจะเกิดความ แน่น เราจะดึงต้องใช้แรงในการดึง การบดเคี้ยว ก็จะมั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่รำคาญลิ้นการพูดจาอะไรก็จะชัดทำความสะอาดง่ายเพราะว่าเราถอดออกมาแปรงข้างนอกได้นะครับส่วนในช่องปากเราก็ เหลือภาระน้อยลงนะครับก็แปรงง่ายขึ้น แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับทำฟันปลอมแบบถอดเข้าถอดออกนะครับอยากให้เป็นธรรมชาติเลยนะครับไม่อยากถอดออกแล้วนะครับก็ต้องแลกมากับความ ลำบากนิดนึงในการทำสะอาดนะครับเพราะเราถอดออกมาทำความสะอาดไม่ได้ เราก็จะออกแบบเหมือนกันนะครับให้มีตัวที่เป็นโลหะด้านใต้ตัวนั้นนะที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับฝังลงไปอยู่ในฟันปลอมเลยนะครับซึ่งเวลาเราจะเอาออกก็คือก็ต้องไขเข้าไปที่ตัวตัวฟันปลอมตัวนี้นะครับผม นะซึ่งรูตัวนี้เนี่ยมันจะถูกอุดปิดนะอุดปิดหลังจากเราใส่ให้กับคนไข้แล้วนะครับอุดปิดไว้ไม่ให้เศษอาหารเข้าไปยัดนะครับผม อ่ะเราก็จะเจอหัวเหมือนเดิมเนาะ เจอหัวรากเทียมนะครับแล้วก็ฟันปลอมชิ้นเนี้ย เนี่ยข้างใต้มันก็จะมีเอ่อ มีรูนะครับแล้วก็ มันก็จะไปวางบนนี้พอดีเป๊ะเลยในช่องปากเราปั๊บเนาะแล้วก็ยึดติดเข้าไปนะครับนึกภาพเหมือนกันมันก็คือใช้งานนะครับก็คือเอามาเคี้ยวกับอย่างเงี้ย นะครับอันนี้บนอันนี้ล่างนะครับ นะ ก็ที่ให้ดูอย่างนี้เพราะว่าจะให้ดูว่ามันมีสองแบบเนาะแบบหนึ่งคือเราถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับแบบหนึ่งติดแน่นนะครับแต่ขนาดจริงๆก็คือขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับข้อดีของฟันปลอมดีไซน์แบบนี้คือเราใช้รากเทียมจำนวนน้อยที่สุดก็คือสี่ตัวแล้วก็เราใส่ฟันเข้าไปให้จำนวนมากที่สุดนะครับให้การบดเคี้ยวเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ